ทำให้คนไทยไปเล่นการพนันไม่ได้ การปิดด่าน ทำให้คนไปเป็นสแกมเมอร์ไม่ได้ คนไทยบางส่วน ข้ามไปเขมรเพื่อ ไปทำหน้าที่หลอกลวงทางโซเชียลมีเดียกับคนไทยด้วยกันเอง มีทั้งบ่อนคาสิโน และ ที่หลอกลวงทางโซเชียลมีเดียตลอดแนวชายแดนไทยเขมร สินค้าบางอยู่บางส่วนปูนซีเมนต์ น้ำมัน จะกลับมาทำร้ายทหารไทย บางส่วน แล้วทำให้ เขาไม่เดือดร้อน รบกับประเทศไทยเขาก็อยู่ได้เพราะเขามีอยู่มีกินตลอด